สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนคอมพิวเตอร์ออนไลน์ คลิปนี้จะเป็นการเรียนรู้ความรู้พื้นฐานของคอมพิวเตอร์ วันนี้ครูน้ำจะพาเด็กๆมารู้จักอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มเรียนกันเลยค่ะ
คอมพิวเตอร์นั้นมีอะไร ไหนมีใครรู้บ้าง ผมครับ มีจอมอนิเตอร์ มีเคสอยู่ข้างๆ มีเมาส์และคีย์บอร์ด คอมพิวเตอร์นั้นมีอะไร ไหนใครจำได้บ้าง
หนูค่ะ
มี
จอมอนิเตอร์
มี
เคสอยู่ข้างๆ
มี
เมาส์
และ
คีย์บอร์ด
คอมพิวเตอร์คืออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่ใช้ในการจัดเก็บข้อมูล ประกอบไปด้วยอุปกรณ์ต่างๆ ดังนี้ มอนิเตอร์หรือจอภาพ เป็นอุปกรณ์การแสดงผลที่ใช้ในการติดต่อกับผู้ใช้โดยตรง เพราะเราจะสามารถมองเห็นรูปภาพ มองเห็นข้อมูลต่างๆ ได้ผ่านจอภาพของเรานั่นเองค่ะ อุปกรณ์ชิ้นนี้เรียกว่าเคส เคสจะมีลักษณะเป็นกล่องสี่เหลี่ยม รูปผืนผ้า ภายในเคสจะจัดเก็บ CPU CPU จะเปรียบเสมือนสมองของคอมพิวเตอร์ มีหน้าที่ในการคิด ประมวลผลคำสั่งต่างๆ ที่เราสั่งให้คอมพิวเตอร์ทำงาน เมาส์ เมาส์ใช้ชี้ตำแหน่งบนจอภาพ และเรียกใช้งานโปรแกรมต่างๆ ค่ะ คีย์บอร์ด หรือแป้นพิมพ์ เป็นอุปกรณ์ที่ใช้ป้อนคำสั่ง ป้อนข้อมูลตัวเลข ป้อนข้อมูลตัวอักษร หลังจากที่เราเรียนรู้อุปกรณ์คอมพิวเตอร์กันไปแล้ว เด็กๆจำชื่ออุปกรณ์คอมพิวเตอร์แต่ละชิ้นได้หรือยังคะ เรามาทบทวนกันอีกหนึ่งรอบค่ะ ชิ้นที่ 1 จอภาพ หรือจอมอนิเตอร์ ชิ้นที่ 2 เคส หรือ CPU ชิ้นที่ 3 เมาส์ ชิ้นที่ 4 แป้นพิมพ์ หรือคีย์บอร์ด เด็กๆอย่าลืมทบทวนส่วนประกอบของคอมพิวเตอร์เป็นประจำนะคะ สำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย